สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมสดบราวน์ซูการ์ ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ Brown Sugar น้ำเชื่อม นมข้นจืด นมสด และก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ Brown Sugar 30 ml น้ำเชื่อม 10 ml นมข้นจืด 30 ml คนให้เข้ากันนะครับ สีสวยน่าทานทีเดียวนะครับ หอมบราวน์ซูการ์เหลือเกินนะครับ นมสดเมจิ 130 ml ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ผู้หญิงก็ชงได้ผู้ชายก็ชงดีนะครับ ชงง่ายเหลือเกินนะครับ แก้วนี้ราคาขายอยู่ที่ 30-35 บาทนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ สุดท้ายก็ท็อปหน้าด้วย Brown Sugar นะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ และก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ